สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนแล้วนะครับ ผมกำลังจะเตรียมตัวออกจากบ้านนะครับ ไปรับ
น้อง
น้องใหม่ของเรากันนะครับ น้อง MAMORU นะครับ
มาโมรุ
จริงๆอยากไปด้วยครับ เข้าไปด้วยครับ เข้าไปด้วยครับ เดี๋ยวป้าพาน้องมาหาวันนี้ ชุดนี้น่ารักมากเลย เป็นคุณนายมากเลยอะ
ใช่ใช่ไหม
ไปอยู่ข้างล่างมาแล้ว เป็นไง
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
เรากำลังไปตรงโซนที่เป็นแบบ ตรงกรงศุลกากรนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ก็มาถึงที่รับน้องแล้วนะครับ นะครับ ผมคิดว่าน้องมาแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ไปดูกันครับ เดี๋ยวเพิ่งมาถึงสุวรรณภูมิอยู่แถวตรงคาโก้ที่เขาไว้สำหรับ รับน้องหมาน้องแมวเข้ามานะครับ <laughs> สวัสดีครับ ใช่คุณบีมไหมครับ สวัสดีครับ
นะคะ ตัวนี้ตัวนี้ค่ะ ดูน้องก่อนนะคะ
ได้ครับ
ต้องไปให้พี่เขาใส่กรงก่อนกรงกรงใส่เดี๋ยวเรา
อืมขนฟูมากเลยครับ สวัสดีครับ น่ารักมากเลย
อืม
ใช่ไหมอะลูก
ทำไมหัวฟูอย่างนี้อะ
ใช่ไหมอะลูกอืม
ทำไมหัวฟูจังเลยไอ้เยอะเลย
อืม อืม ตัวเล็กจังเลยอะลูก มันมีแต่ขนน่ะ อยากอุ้มไหมอ่ะอยากอุ้มไหมระวังนะไปซุป
อืม อุ้ยตัวเล็กมากเลยโม่
โอ้ยกระดิกหางด้วยอะ
ใช่เหรอ
นี่กี่ขวบแล้วนะครับ
จะสี่เดือนใช่ไหม
เดี๋ยวหนูถามเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูวันเกิดให้
ได้ครับ
โอ้ย
ตัวเล็กมากเลยอะ
ค่ะแต่ว่าต้องถามเขาเพราะว่าใบในเอกสารวัคซีนนะคะมันเป็น
โอ้ตัวจิ๋วมากเลยอ่ะ
หัวฟูมากเลยอะลูก
ว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้น้องเดินทางได้เร็ว
ง่วงไหมอ่ะ อุ้ยง่วงไหมคะ
ค่ะต้องสอบถาม
ไป ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยไม่ดีนะ หนูเรียกหมดทุกอย่างไม่ได้นะลูก หนูจะหนูนอนหงายท้องได้ปะ
มันเหมือนอะไรป่ะโม่
อุ้ยพี่สูมันคนน่ารัก ดูน้องดิ ดูแขนน้องดูแขนน้องแขนน้องก็ นี่คือมือของหนูครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองสี่สิบสองแล้วนะครับ MAMORU ถึงบ้านแล้ว มันตัวอะไรก็ไม่รู้ ไปดูกันนะครับว่าพี่มูจิเจอครั้งแรกจะเป็นยังไงครับ
ตอน
ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับ คือเวลาที่เจ้าตัวเล็กเจอกับมูจิ
ลุ้นมาก ลุ้นมากเพราะว่า
ไปไปดูกันครับ สวัสดีครับ
มู มูจิ
เฮ้ยเฮ้ย
มันมันเหมือนอะไรสว่าง
สว่างเหรอ มูจิดูนี่ครับ ป้ามีของมาให้มูจิครับ
โม
ตรงนี้ครับ
มูจิมอง
ดูน้องดูน้อง มูจิครับ มูจิใครครับ
นี่น้องชายหนู
นี่ใครมูจินะเฮ้มูจิ
ชายมูนะ
ใครครับ
อืมใช่ไหมเหมือนไหมเหมือนมูไหม
เป็นมูจิไหมครับ
เหมือนมูไหมครับ
ใครอะป้า
กินกิมจิหรือเปล่า
มูจิพูดตามป้าอันยองอาเซโย
อันยองก่อนเร็วอันยองกับน้องก่อนเร็วอันยองฮาเซโย
พูดก่อนทุกคน อันยองอาเซโย
คัมสมิดา
เอาแล้วนะ เฮ้ยตัวอะไรวะป้ามูจิไม่เคยเห็น
ตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไร มูจิ ค่อยๆนะ
เก่ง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 ค่อยๆนะ
เก่งมากเก่งมาก
น้องกระดิกหางด้วย
ดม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  ดมน้องก่อน น้องมาจากเกาหลี
เก่งไหมเก่งไหมน้องมาจากเกาหลีครับ
น้องมาจากเกาหลีครับ
เขาวิ่งแล้วอะ
<laughs> ตัวเล็ก อ่ะเข้าไปดมเข้าไปดมกลิ่นน้องปากโต
น่ารักไม่ไหวแล้วว่าลูกดูดิทุกคนน่ารักปะ
ขาวไปหมดเลยอ่ะ
มองเห็นมองเห็นไหมในกล้องอะ
เห็น
ตัวเล็กมาก
เหมือนบุ้ง รู้แล้วเหมือนอะไร
เก่ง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 เดี๋ยวป๊าป๊าจับน้องก่อน
เหมือนบุ้ง ดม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 
มูจิไม่น่าจะกัดมั้ง
ได้กลิ่นมูจิแน่เลย
ดูทุกคนดีๆคือหันมามาหากันหมดเลย
อ่าวุ่นวาย
มองไม่เห็นอะไรเลยอะป๊าป๊าป๊าโมจิมองไม่เห็นหน้าน้อง
มูจิยังไม่รู้เลยว่าตัวอะไรนี่บุ้งหรือเปล่า มู คุณเออ
ป๊าโมจิงง
คุณไหมคุณไหมมูจิคุณไหม เหมือนไหมเหมือนหนูตอนเด็กๆไหมลูก
MAMORU MAMORU มานี่เลย
ที่มันวิ่งน่ารักมากเลย เฮ้ยโบระวังระวัง
น้องยังเล่นไม่ได้ยังเล่นแหละไม่ได้มูจิ
น้องเบบีมากนะมูนะ
เอาเรื่องของพี่มูจิให้น้องนะ น้องมันสู้นะมูจิต้องพูดภาษาเกาหลีกับน้องนะ รู้เปล่า สู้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 ไหม ฉี่สรุปฉี่